ชิม สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับสู่การปรุงกินกับอาเล็กกันอีกนะครับ วันนี้ CookingEating with Alex พาท่านมาทำหมูกรอบอบโอ่งนะครับ ทีนี้คือการวิธีทำต่างๆ เดี๋ยวตามกันไปดูนะครับว่า วิธีหมักยังไงทำแบบไหนให้หมู ออกมากรอบวันนี้นะครับ ติดตามกันไปดูตลอดคลิปนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มลุยด้วยการจุดไฟกันก่อนนะครับ ใช้เปลือกมะพร้าวเป็นเหยื่อนะครับ เดี๋ยวก็เอาถ่านลงไป ว้า นี่ยุคนี้ยุคต้องประหยัดนะครับทำอะไรต้องประหยัด นี่จุดไฟกันก่อนครับไฟติดยากก็เลยต้องการจุดไฟก่อนถ่านนี้เราใช้ถ่านไม้เนื้อแข็งนะครับ บางชิ้นก็ดิบระวังหน่อยเรื่องถ่านนะครับแต่ถ้าเผื่อได้ไม้กงกลางดีนะครับ นี่วันนี้เราก็ใช้ไม้เนื้อแข็งอีก จุดไว้ก่อนเดี๋ยวก็พอจุดไฟไว้ปุ๊บเราก็ไปทำหมูกันเลยนะครับ นี่ พอแล้วแค่นี้ เดี๋ยวไฟก็ติด นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปทำหมูกันต่อเลยครับ มาครับเราเอาไฟลงโอ่งเลยโอ่งจะได้วอร์มจะได้ร้อนไว้ก่อนก่อนที่เราจะเอาวัตถุดิบลงไปนะครับตามมาดูครับ นี่นะครับช่องลม มันก็ ลงไปก้นโอ่งเลยนะครับ ใส่ไว้เลย เรียบร้อย นี่ครับท่านผู้ชม เตาที่เราใส่ลงโอ่งนะครับเมื่อกี้มันจะโผล่แล้วก็มีลม จะเข้าไปทางนี้ทำให้ ถ่าน ไม่ดับนะครับเตาไม่ดับ เราสามารถที่จะอบของได้จนสุกนะครับ นี่ จัดกันอีกครับวันนี้หมูกรอบนะครับ อบโชยุ หลายรสชาติหลาย สูตรมากของ CookingEating with Alex นะครับตามกันไปดูนะครับ มาเรามาเตรียมหมูกันเลยครับนี่เนื้อหมูเกือบ3 กิโลวันนี้นะครับ ชิ้นใหญ่นะครับ มาจัดการล้างทำความสะอาดกันก่อน นี่ หมูนะครับ เราใช้หมูสดเลยครับวันนี้ ไม่ผ่านการต้มอะไรทั้งสิ้นนะครับนี่เนื้อสวยมากเลย3 ชั้นนะครับ อบโซยุวันนี้นะครับตามไปดูว่าวิธีทำเป็นยังไงนะครับ ทำขายสุดยอดนะครับหมูกรอบอะไรพวกนี้หมูกรอบ ซี่โครง นะหางหมูอะไรเนี้ยนี่วันนี้เราใช้หมู3 ชั้นเลย ทำเป็นหมูกรอบอบโอ่งนะครับ หมักโดยโซยุ มาล้างทำความสะอาดกันก่อนนะครับ มาล้างทำความสะอาดกันก่อนนะครับ สวยมากๆวันนี้หมูสวยจริงๆ มา จัดการลุยกันเลยครับ นี่เดี๋ยวเราจะการเอาตัวนี้จิ้มหนังนะครับ เอากันสดๆเลยครับไม่ต้องต้ม เสียรสชาติเปล่าๆนะครับ นี่ครับรูพรุนไปหมดแล้วครับท่านผู้ชม นี่สังเกตที่หนังนะครับ ใช้สดๆอย่างนี้เลย จิ้ม นะครับ จิ้มไม่รูพรุนอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับเราไม่ต้องไปยุ่งด้านหน้านะครับไม่ต้องด้านหน้านี่คือด้านหน้านี่ส่วนหนังนะครับ แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไปนะครับ ทำการ แช่น้ำส้มสายชูประมาณ15 นาทีแล้วก็ยกออกนะครับ พอ นี่ครับเราก็หมักทิ้งไว้15 นาทีนะครับ ก่อนที่ทำการอบ มาครับท่านผู้ชมมาดูไฟกันหน่อยครับเดี๋ยวจะได้ทำการอบกัน ไฟโชติช่วงมากๆเลยครับ เดี๋ยวใกล้จะได้ลงวัตถุดิบกันแล้ว นี่ธรรมชาตินะครับ ต้นจำผา สวยงาม นะครับมาท่านผู้ชม ได้แล้ว15 นาทีนะครับเราก็ยกออกเลย ยกหมูออก เอาน้ำนี้ทิ้งเลย มาครับเอาโซยุลงเลยครับ นะครับเราก็เอาด้านหน้าหมูลงไปเลยครับนี่ เราหมักตัวนี้ก็10 นาทีเดี๋ยวเราเอา อบเลยนะครับนี่เรียบร้อย นี่นะครับหมูกรอบ หมักโซยุนะครับทำหมูกรอบอบโอ่งแต่หมักโซยุวันนี้ หลายสูตรมากนะครับของ CookingEating with Alex นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหางหมู ไม่ว่าจะเป็นหมูกรอบ ซี่โครงนะครับ เราต้องคิดค้นเรื่องสูตรนะครับ เราทำร้านอาหารโดยเฉพาะ ช่วงนี้เรามีเวลาก็ present อาหารออกไปนะครับ มาครับมา ได้เวลาแล้ว เราเอาน้ำโซยุออกเลยนะครับ สวย เราต้องแบ่งครึ่งแล้วครับ มันยาวเกินไป มาครับ เราทำการเดี๋ยวจะได้อบกัน นี่เสียบเหล็กนี่กันหมูเด้งนะครับ ลองอบกันเลย เราทำการลงโอ่งแล้วนะครับ อบหมูกรอบกันวันนี้นะครับ หมูกรอบอบโอ่งหมักโซยุนะครับ ตามกันไปดูตลอดคลิปนะครับว่าออกมากรอบขนาดไหนนะครับ มาครับ เราปิดฝากันเลยครับท่านผู้ชม ทำการอบกันเลยครับ ใช้เวลาร่วมประมาณ2 ชั่วโมงนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันอีก ครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ต้องเติมถ่านอะไรแบบไหนยังไงนะครับ เราก็เริ่มอบนะครับ ตอนนี้ก็ ปิดฝาปิดอะไรเรียบร้อยคนนอนเฝ้าอยู่ก็ เป็นประจำทุกไฟที่ทำการ อบโอ่งต้องมานั่งเฝ้าอยู่ นี่ครับ ไฟ รกแล้วกินแต่หญ้าคากันหนักฮะ เรามาดูกันหน่อยครับ ครึ่งชั่วโมงแล้ว ของร้อน มาดูกันหน่อยครับมาดูกันหน่อยเราต้องเพิ่มถ่านแล้ว นี่ครับ สวยงามมากๆเลยครับเนี่ย ดู หามแท้ๆ สองชิ้นใหญ่ๆนะครับตกชิ้นประมาณก็กิโลกว่าๆมันทั้งหมดเกือบ3 กิโล วันนี้ทำหมูกรอบโซยุนะครับอบโอ่ง สวยงามมากๆนะครับท่านผู้ชม นี่ครับแต่ละชิ้นสวยงามมากๆ สองชิ้นใหญ่ๆเราเพิ่มถ่านกันก่อนครับเดี๋ยวจะได้อบกันต่อเพิ่มถ่านครับ ใส่ไปเลยครับเดี๋ยวเราจะกลับด้านนะครับทำหนังกรอบกัน มาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรา เอาขึ้นมาให้ดูนี่ ดูครับดู งามมากๆเลย สวยจริงๆ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวใส่พวกกระเทียมอะไรต่างๆไป นี่ดูครับ สวยงามมากๆเลยครับท่านผู้ชม ขายดีได้ท่านผู้ชมได้ดูให้เต็มตา สวยครับสวยสวย ทำอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่าเดี๋ยวเวลาหมูสุก มันจะได้ สะดวกนะครับ นี่ มาครับเดี๋ยวเรามากลับด้านกันแล้วนะครับ นี่ โอ้ไฟชดช่วงชัชวาลเดี๋ยวเราไม่ต้องปิดฝาก่อนนะครับถ้าเปิดไฟแรง นี่เอาด้านหนังออกเลยครับ เรากลับหนังเลยครับทำหนังกรอบกันแล้วครับเดี๋ยวตามกันไปดูนะครับ ออกมากรอบขนาดไหนครับ อย่าลืมนะครับถูกอกถูกใจคลิป CookingEating with Alex นะครับลงกินกับ Alex ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการรับชมคลิป ต่อไปของ CookingEating with Alex นะครับ เราก็ทำการปิดฝากันเลยครับปิดฝาอบต่อนะครับ ไฟก็โอเคนะครับ มาครับเดี๋ยวเราปิดฝากันต่อแล้วก็ อีกครึ่งชั่วโมงเรามาดูกันเราตั้งไว้ประมาณ2 ชั่วโมงนะครับเผลอๆสุกก่อนนะครับ ปิดฝาเลยครับ เรียบร้อย มาครับท่านผู้ชมมาดูกันหน่อยครับ เดี๋ยวเราดูกันหน่อยต้องมันดูการหนังกรอบสิครับ โอ้ สุดยอด นี่ปุบปับปุบปับปุบปับเลย หนังกรอบ นี่เราทำหนังกรอบแล้วนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมมาดูความกรอบกันหน่อยครับ นี่ปฏิกิริยาหนังกรอบนะครับเริ่มแล้ว นี่ ฟูฟูด้วยนะครับเนี่ยกรอบฟู สองชิ้นใหญ่ๆวันนี้ ครับอบกันต่อครับถ่านยังมีไม่ต้องเติมนะครับ ทำหนังกรอบอยู่ตอนนี้นะครับ เราอบกันต่อ ครับท่านผู้ชมเรามาเพิ่มถ่านดีกว่า เพิ่มถ่านเข้าไปเลย เอาไว้เต็มที่ไปเลย เพิ่มถ่าน โดนถ่านดิบแล้ว ปั๊บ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 แล้ว ปิดฝาแล้วครับ เพิ่มถ่านอะไรเรียบร้อยถ่านใส่เข้าไปอีกประมาณเตานี้ก็สุกแล้ว เพิ่มถ่านรอบนี้ก็สุกเรียบร้อยเลยครับ ปิดฝาครับ นี่ครับจัดเต็มที่รอบนี้เต็มเตาถ่าน ครับ ถ่านเราเพิ่มครั้งที่3นะครับ นี่เที่ยวนี้ก็สุกเรียบร้อยนะครับนี่เป็นเริ่มฟูแล้วครับนี่สังเกต เห็นไหมเริ่มฟูแล้ว นี่เริ่มฟูแล้วครับ หมูกรอบ โซยุนะครับหมักโซยุอบโอ่งอันนี้นะครับ ตามกันไปดูตลอดคลิปนะครับทุกท่าน ดูวิธีทำวิธีหมักเดี๋ยวจะมีไว้ใต้คลิปนะครับ เผื่อท่านใดที่สนใจที่จะทำขายนะครับ แต่บอกก่อนว่าวัตถุดิบแพงมากช่วงนี้แพงจริงๆครับท่านผู้ชม นี่เรานำมาเกือบ3 กิโลขาดนิดหน่อย3 กิโลอันนี้ก็เลย นำมาทำให้ท่านดูนะครับ หลายสูตรมากนะครับเรื่องหมูกรอบแต่ CookingEating with Alex ทำหมูดิบเลย เราไม่ผ่านการต้มอะไรทั้งสิ้นนะครับ มันทำให้เสียรสชาตินะครับ เดี๋ยวตามกันไปดูนะครับ เริ่มปฏิกิริยาหนังกรอบแล้ว นี่หนังระเบิดด้วยวันนี้ นี่กรอบแบบระเบิดจริงๆวันนี้ ท่านผู้ชมสุกแล้วล่ะ มาดูความกรอบกันเลย กรอบฟูขนาดไหนนะครับ สวยงามสวยงามสุกแล้วครับสุกแล้วครับ ซูมให้ท่านผู้ชมดูดิกรอบสวยครับไอ้ที่ดำๆไม่เป็นไรครับนิดหน่อย นิดหน่อยเดี๋ยวเราก็เอาออกนะครับ สุกเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อย นี่สวยงามครับ เหลืองทองเลย สุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับหมูกรอบวันนี้นะครับอบโอ่งหมักด้วยโซยุนะครับ กรอบฟูนี่หนังฟูมากครับ นี่ เดี๋ยวรอให้เย็นนิดหนึ่งเดี๋ยวเรามาชิมด้วยกันนะครับท่านผู้ชม ชิมกันดูว่าจะกรอบขนาดไหนนะครับ นี่ครับ ดูด้านหน้าหน่อย นี่มันกรอบอยู่แล้ว นี่ดูด้านหน้าครับนี่ สวยงามหรือเปล่าสวยงามมากๆเลย มาครับท่านผู้ชม มาชิมกันหน่อยแต่ยังร้อนแต่ก็ชิมกันเลย ไม่เสียเวลามืดฝนอีกแล้ว มา นี่ สุดยอดเลยครับ ดูทีท่านผู้ชม เนื้อสุดยอดเกินคำบรรยายเลยเนี่ยดู เนื้อออกชมพูเลยครับเนี่ย สวยงามมากๆเลย เดี๋ยวเราชิมกันนะครับ ร้อน นี่ดูเดี๋ยวดูด้านนี้หน่อย ดู สวยงาม นี่ให้ดูครับนี่ นุ่มในครับเนี่ยนี่ดึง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 เลยเนี่ย สวยงามนะครับ กรอบหนังกรอบฟู สวยงามมากๆนะครับ ชิมกันเลยชิมกันเลยชิมกันเลยร้อนๆอย่างนี้เลย มาครับท่านผู้ชมมาชิมด้วยกันนะครับ นี่ดูที สุดยอดเลยครับ โอ้หอมมากๆชิมด้วยกันนะครับนี่มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆ นี่ความเด้งดึงดูดิ นี่ สวยงามครับเนี่ย ชิม ร้อน กรอบนอกนุ่มใน อร่อยจริงๆทานด้วยกันนะครับ นี่เดี๋ยวลองชิมกับ น้ำจิ้มนี้ดู เมื่อคืนกินหมูกระทะสุดยอดของเขาเด็ดจริงๆเนียบมากๆนี่ที่ไหนเนี่ยครัวนภัสนะครับ สุดยอดนี่เราเปิดกินเมื่อคืน หยดสุดท้ายก้นขวดก็ต้องกินอร่อย หมดแล้วครับเด็ดจริงๆนี่เด็ดมากๆเลยอย่างนี้เด็ดเด็ดก้นขวดเลย ลองเข้ากับบาร์บีคิวผมดู มา มาดู นี่ดูครับท่านผู้ชม นี่เขาเรียกว่าเด็ดถ้าไม่เด็ดเราคงไม่เคาะก้นขวดนะครับ เนี่ย เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี นะครับ ไม่ได้เผ็ดอะไรนะครับ นี่ สนใจก็เข้าไป ตามนี้เลยครับสถานที่ ครัวนภัสเขาผลิตที่อุบลหรือเปล่าไม่แน่ใจอุบลราชธานี ครับ อร่อย นะ CookingEating with Alex ชิมดูแล้วสุดยอด อร่อยมากๆ อร่อยมาก ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ CookingEating with Alex พาท่านมาทำหมูกรอบวันนี้ หมูกรอบอบโอ่งนะครับหมักด้วยโซยุ สุดยอดมากๆนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ แล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอทุกท่านมีความสุขในการรับชม สวัสดีครับ